สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋ว Little Chef ค่ะจะมาทำอะไรเอ่ยแคมูลเด็กจิ๋วไม่รู้
พายไส้กรอกค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เกดค่ะ น้องกายด้วยค่ะ น้องกายกำลังล้างมืออยู่ค่ะ
พี่เกดมาจากช่องอะไรคะ
ธรรมดา
ฮะ 2madam ทีวีค่ะ
อ๋อแม่แอนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ่า
ะ ไอ้เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนเดี๋ยว
ทำอะไรกันคะเด็กจิ๋ววันนี้ฮะพาย
เราจะมาทำไทยไส้กรอกค่ะนี่ค่ะมีไส้กรอกเออว่ะ
ไส้กรอกทอดปากไปละอ่ะมีไส้กรอกมีแป้งพาย
ชิมก่อนค่ะเผื่อมียาพิษค่ะ
มีแป้งอันนี้แป้งตาว่าวมีชีสแล้วเดี๋ยวมีไข่ด้วยค่ะไข่เดี๋ยวไปเอา
อ่าเด็กจิ๋วตอกไข่เลยค่ะมาตอกไข่ค่ะเด็กจิ๋วห้ามไข่แดงแต่งนะคะ
ก็ต้องมาทาค่ะ
เออแต่งไว้ตับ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 เอ๊ะ
โอ้เย่ ตาน้องเกละเปลือกอย่าเพิ่งทิ้งค่ะ
น้องเกสค่ะ
อุ้ยจะ
แค่สองมือปีเลยค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะพอมันล้าวเสร็จแล้วไหมเกดเอาเล็บจิกจิกลงมานิดนึงอ่ะจิ้มแล้วคว่ำลงอ่ะแม่แอนช่วยค่ะ
ได้ไหมคะ แม่แอนช่วย
นี่นะคะเราได้มาอย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะเราบิ เสร็จแล้วเราก็คว่ำได้แล้วแล้ววิธี
เออ
ตักไข่จริงๆเราจะแยกไข่แดงเราต้องไม่ เทไข่ออกมานะคะ เราต้องเทไปเทมาจริงๆมันน่าจะใกล้เคียงได้แล้วนะเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะ
เอาใส่ชามนี้ชามนี้
ได้แล้ว อีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ
โอ้แม่แอนเก่งไหมคะเด็กจิ๋ว
เออ
ได้แล้วเราก็จะได้แต่ไข่แดงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่เหลือบีทำอย่างอื่นได้ค่ะอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเย็ดก่อน
เราไปทำอะไรดีคะไข่ขาว
ต่อไปทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
บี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 
ดีๆลูกอย่าให้กระเด็นนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราก็จะเอามาทา
ขอลองคนได้ไหม
ลองคน
เออ
คนบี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  ไม่ใช่ว่ากินเข้าไปมี เปลือกไข่กรึบๆนะคะ
<laughs> ฝีมือใครเหรอคะ
ฝีมือค่ะ
เฮ้อเฮ้อ
ให้แป้งพายไม่ติดกับ
มันจะได้ไม่ติด
ถาด
แปะไว้อย่างนี้โอเค
ชิมไม่
กำมลเคยทำมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย
วันนี้เราจะกินได้ไหมคะ
นั่นน่ะสิ เห็นเขาทำในคลิปเหมือนจะง่ายอันนี้แปะไว้
นี่คือแป้งอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า
แป้ง
puff pastry หรือแป้งพายแบบ
แป้งเตาว่าว แป้งอยู่แล้วนี่ค่ะ
สำเร็จแป้งพายสำเร็จรูป
พอชุบ
ทางนี้ทางนี้ อย่างนี้ ทำเป็นไหม
อ๋อคลึงให้มันยืดยาวๆ
น้องเกสเป็นไหม ให้มันยืดหน่อยแต่นี่แม่สงสัยว่ามือซ้ายมันจะหนักไป มันเลยยาวไว้ข้างเดียวนี่มันนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมมันข้างเดียวอ่ะ
โอเคได้แล้ว
ไอ้นี่มันเสียศูนย์ป่ะเดี๋ยว ไม่โทษตัวเองนะ
<laughs> แคมูลก็พลิกแป้งเลยครับพลิกแป้งได้ไหมครับ
เหรอ
เออนี่มันจะโค้งเป็นนี่แล้วค่ะโค้งเป็น
นั่นน่ะสิทำไมมันไม่สี่เหลี่ยมผืนผ้าวะ
โอเคแล้วค่ะ
อย่างนี้นะเสร็จแล้วเนี่ย
อ้าวหม้อเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอามีดมาก่อน
<laughs>
หุงข้าวก็ไม่เป็นหุงข้าวก็ไม่เป็น
ตัดยาวๆอย่างนี้ นี่เมื่อกี้ที่กินข้าวไข่หงเดี๋ยวโดน
อ้าวเคมูลเหรอข้าวไข่หง
แล้วก็ชีสใส่น้องพิมพ์กินใส่ชีสเปล่า
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ทำแบบใส่ชีสให้ดูก่อน อย่างนี้ใช่ไหม
นางชอบกินอ๋อ
ไส้กรอกใส่
ชีส อ๋อแป้งอร่อย
อย่างนี้
โอ้
หมุน
โอ้โหง่ายจังเลย
เสร็จแล้วอบปุ๊บอร่อยเลยค่ะแค่นี้เองอ่ะ
มาใส่ฐานนี้ไว้
เรียบร้อย เอาน้ำแปะก่อนเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนอย่างนี้แตะแตะให้มันติดแค่นี้เองลูก
คนละทีมาคนละทีมาตาเด็กจิ๋ว ไม่ด้านมาต้องด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้ด้านนี้ไอ้ไม้มันยาวไปนิดนึง
อ๋องั้นเดี๋ยวแป้งถูกด้านไหมเนี่ย
ถูกไหมถูกมีทั้งสองด้านเลย
ได้สองด้านใช่ไหมคะ
โอเค
แป้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหรอ
ไม่เสียเนี่ยเห็นไหมมันจะบานข้างเดียวเหมือนบ้าเลย
โอ้ เดี๋ยว อ่ะกลับด้าน
โอ้แต่ไม้มันไม่ดีจริงฮะ
กลับด้านอ่ะ
เนาะ
ไม้มันอาจจะเสียสูตรนี่ยืมมาจากอากงเลยนะอากง
ก็มีไม้ของพี่แขกมีไม้ไหมแคมูล
พี่แกหาไม่เจอ
อ๋อ
อ่ะอีกนิดนึงข้างหน้าข้างบนเนี่ย
เลยต้องยืมอากงมา
อ่ะขอกลับด้านนิดนึง
น้องขอไส้กรอกชิ้นหนึ่ง
อ่ะ
หนูขอไส้กรอกชิ้นหนึ่งน้องพิม
<laughs> อ่ะให้
อ่ะ
กินเลย
น้องกายหน่อยค่ะ
ได้แล้วมั้ง
อ่ะ
เสร็จแล้วมีดหั่น
ไก่ อ่ะไก่
มาจับเอามีดหั่นนี่
ชนกันก่อนชนกัน
แบ่งครึ่งอย่างนี้นะคะ อุ้ย
ไม่แคมูลต้องแบ่งครึ่งด้วยครับไม่เอายาวๆไปเลยครับ
หรอก็ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆไง
อืม
ใส่ชีสค่ะ
ใส่ชีสค่ะ ใส่ไส้กรอก
ชีสอร่อย
ม้วน
แล้ว
นะ
ค่ะ
ม้วน
ต้องพิมพ์มวนไหม
น้องพิมพ์กับน้องกายกินกันใหญ่เลยค่ะ
<laughs>
กินอะไรคะไส้กรอก
มันเหมือนโตเกียวอ่ะ
นี่แต้มน้ำด้วยสิเกสแต้มน้ำด้วย
กินกันใหญ่เลยค่ะ
เหมือนโตเกียวมากเลยอ่ะ
เหมือน
เหมือน
เหมือนโตเกียว
โตเกียว
โตเกียว
อ๋อ
โตโต
อืม
โตโต
โตเกียวถูกแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แกะกินเลย
โอ้อบก่อนอบก่อน
<laughs>
อบก่อน
เฮ้ยเด็กจิ๋วหัวหนูเลอะอะไรคะลูก
หน้าเลย
อ้าว
ฮะ
พี่เกดกันเลยดูสิ
ไหนเอ้ย
อะไรเนี่ย
แบนแบน
รู้ตรงนี้เป็นแต่
แบนแต่เลยอ่ะมีด
ทำไงต่อคะน้องพริมเด็กจิ๋ว
ไหนของหนูนี่อันนี้ของหนูเนี่ยอันเนี่ย6อันนี้น้องพิมพ์ขา
เดี๋ยวมันเลอะของคนอื่นเปล่า
6 อันนี้ของหนู
เดี๋ยว
เดี๋ยวหมุนให้หมุนให้อ่ะทาเฉพาะของตนอุ้ยหลอกของน้องพิมพ์มันแป้งเยอะมากไง
กาก้ากาก้าเลยค่ะลูกป้าย
ป้ายเข้าไป
มันเละไปนิดนึงนะคะ
ใส่นมเท่าไหร่คะแคมูล
นิดนึงอะค่ะเขาบอกตามนิดนึง
เพื่ออะไรคะ
ให้สีมันนวลสวยเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่แต่ไข่อะมันจะเหลืองไป
มันจะเหลืองมากใช่ไหมคะ
เหรอ
หน่อยก็เหลืองเท่าเลยแค่มันทำน้อยสุด
มันจะเหลวขึ้นหน่อยเนอะเมื่อกี้มันข้นไปหน่อยนะคะ
เมื่อกี้มันข้นไปหน่อย
โอเคละ
ในทางง่ายๆนิดนึง
เออ
พอทาทุกอันแล้วก็อบ15 นาทีค่ะ ไปกันเลยไปเลยไปเลย
ไปไหนไปไหน
ไปเลยไปเลย
นี่อันนี้ที่เป็นดอกไม้ของแม่แอน
อันไหนของหนูหนูมองไม่เห็น
อันนี้ของน้องกายนอก
อันนี้
ไหนอ่ะ
นั้นของเกรซ
ของหนูอะ
มีรูไหมดูไม่ให้ออกเนอะ
รูมันก็ดูไม่ค่อยออกแต่ถ้าบ้างแบบแม่แอนเนี่ยจะดูออก
หนูมองไม่เห็น
น้องเกสรู้ไหมใครทำชิ้นไหนต้องกินให้หมดนะคะ
ของน้องพิมพ์เนี่ยนะคะ
แต่ชิ้นน้องเกสกินเข้าไปค่ะ
ของน้องพิมพ์ทั้งหมดเลยยกเว้นอันนี้ของคุณแม่นอกนั้นอันนี้ของพิมพ์หมดเลย
ร้อน
ร้อนระวังนะร้อนไหมลูก
เกสอร่อยไหมคะ
ทำไมทำหน้างั้นนะลูก
เนาะ
เราอยากว่ากินไหว
ร้อน ร้อนร้อน
ร้อน
เลี้ยงผมมือตาหาพ่ออินค่ะเย่โอ้ย
ว่าอยู่ชิม
อ๋อเด็กจิ๋วแค่มูเด็กจิ๋วทำหล่นไปแล้ว
สวัสดีครับ นี่ของใคร นี่ของใคร
กระเด็นไปเลยเหรอ
ช่วยกินของหนูหน่อยดิ
นี่ของเกด
อ๋อของเกรซ
มันเค็มๆไหม
มือเกรซ
เค็มใช่ไหม
ไอเค็มหรอก
เค็มๆเปล่า
เด็กจิ๋วทำตกไปแล้วเหรอฮะ
น้องเกดกัดยาก
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
น้องเกดกัดยากค่ะน้องเกดไม่มี
ไม่มี
ไม่มีฟัน
ฟัน
ฟันหน้า
อ่ะ
ไม่มีกำแพงหน้า
ไม่กันหนูมี
เดี๋ยวน้องพิมกำลังจะตามไปแล้วเนี่ยโยกมากแล้วสองซี่
หนูต้องเคี้ยวข้างนี้หรือไม่ก็ข้างนี้
กลัวจะหลุดมากเลย เนี่ยคือของพิมพ์เห็นไหมไข่มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิด
ร้อน
ละลายนมนิดนึงไข่มันจะดีหน่อยเห็นไหมที่ของแอนทาเนี่ย
ไหนคะ
นี่แอนทา
เนาะ
อร่อยไหมคะ
ได้ไหม
มันรสชาติเป้งๆอ่ะ
หอมจังเลย
อ๋อ แค่มูเด็กจิ๋วบอกไม่อร่อยอ่ะ
ฮะไม่อร่อยเหรอ
ไม่
บอกรสชาติแป้งๆ
สู้ S&P ได้ไหมอ่ะ
เอ็มพีอร่อยกว่า
เฮ้ยแม่ขอเดาว่า
กายมาชิมด้วยครับกาย
เรากลิ้งแป้งไม่ดีอ่ะ
ทำไมฮะ
มันหนาไปต้องกลิ้งให้บางกว่านี้
ทำไม เหรอ
แล้วเวลา
อ๋อ
อันนี้ของกาย
ม้วนอย่างเงี้ยเวลาคือมันสุกนะแต่แป้งมันแน่นไปหน่อย
ร้อนอยู่
มันต้องกลิ้งให้มันแบนกว่านี้
กายเอาซ่อมมาด้วย
มันอยากกินแป้งอยากกินแต่ไส้กรอก
เอาจานมาด้วย
อ่ะ
อ้าว <laughs> เนี่ย
จูปลา แป้งมันเสียหรือเปล่าเนี่ยมัน
ไม่เสีย หนูกลิ้งหนาไปสิใช่ไหม
ไข่
ใช่ปิ้งหนา
กลิ้งหนาไป
ไข่ไงบ๊ายบายลาเปิดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
ขอบคุณแขกรับเชิญด้วยค่
ขอบคุณแข
ขอบคุณ
ะ
กรับเชิญจากห้อง 2madam ด้วยนะค
แขกรับเชิญ
ค่
สวัสดี
ะ
ะขอบคุณค่
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากช่องหน่อยแล้วฝากช่องหน่อย
ะ น้องเกดฝากช่องสิ
ช่องอะไรคะ
ต้องธรรมดา
2madam TV ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ